ความสำคัญของสัตว์เลี้ยงแต่ละคนมันตีค่าไม่เท่ากัน บางคนสุนัขตัวหนึ่งแค่สัตว์เลี้ยง แต่สำหรับเรามันคือน้อง มันคือสมาชิกในครอบครัว
ตอนนั้นร้องไห้ เราอยู่บ้านก็มีเขา มีสามีแล้วก็เนี่ยมีกันอยู่3คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกผูกพันมากๆ
ของเล่นที่เราสั่งมาที่กำลังจะเตรียมมาส่งอะค่ะ ก็คงอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว ของทุกอย่างทั้งกระบะทรายทั้งอาหารที่เราซื้อมาให้เขา มันก็คงไม่ได้ใช้แล้ว ก็ ไม่พร้อมเลย ไม่พร้อมที่จะรับรู้อะไรตรงนั้นเลยอะค่ะ ถ้าตรงเนี้ยเราเชื่อในฝีมือคุณหมอพอสมควรว่าคุณหมอจะทำให้น้องกลับมาแข็งแรงได้ เรามั่นใจในตัวคุณหมอมากๆ
หมาพูดไม่ได้ คนที่จะรู้ได้คือหมอ เรามั่นใจในบุคลากรทางการแพทย์ ทุกท่านเลย
ชอบหมาเด็กน้อยผู้หญิงอยู่แล้วใช่ค่ะ คือเห็นหน้าปุ๊บในเพจก็แบบ เก็บมานอนฝันเลยนะ <laughs>
เขาจะมีความเรียบร้อยกว่าพี่น้องในกรงเขาอะค่ะ ก็คือว่าเขาจะดูนิ่งสงบไม่ค่อยปีนป่ายไม่ค่อยอะไรอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเขาจะไม่ปีนป่ายอะไรในห้องเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเอาเขามาเลี้ยงค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเลี้ยงเหมือนลูกเนี่ยไม่ใช่ที่ตัวพี่ เป็นแม่พี่ ลูกกับแม่ก็คือแม่พี่กับซุปเปอร์ แต่ตัวพี่ก็เหมือนพี่มันอะ เหมือนเป็นพี่มันอะเหมือนเป็นพี่ซุปเปอร์อะซึ่งก็ต้องดูแลน้องอะ
ก็คือซุปเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องปัสสาวะไม่ออกค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นหยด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 แล้วก็มีเลือดปนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลย ให้ทำการตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ค่ะ แล้วก็มีอัลตราซาวด์ดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็พบว่าซุปเขามีนิ่วในทางเดินปัสสาวะ ตั้งแต่นิ่วในไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็มันอุดตันมาที่ทางเดินตัวท่อปัสสาวะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นภาพหัวใจ แล้วก็เราจะใส่สีเข้าไปเป็นการทำเป็นเหมือนแบบว่า ตัวแทนของเลือดนะคะ อันนี้ก็คือการที่เราเห็นว่าสีเลือดมันผสมกันเนี่ย แปลว่ามันมีการรั่วของลิ้นหัวใจ ถ้ามันรั่วมากๆจะอันตรายค่ะ
พี่เลี้ยงซุปเปอร์เนี่ยเลี้ยงแบบ เรากินอะไรเราก็ให้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งที่เขาเห็นเรากินอะไรอ่ะ เขาก็จะขอนี่รักไง เอากินดิให้กินตักคนคำหมาคำคนคำหมาคำจนเขาเกิดนิ่ว
อาการของเขาที่เริ่มแรกอย่างแรกเลยนะคะที่แมวทุกตัวไม่ควรจะเป็นก็คืออาการซึมค่ะเพราะว่าแมวส่วนใหญ่จะมีความร่าเริงอยู่ในตัวแล้วก็ energy เขาค่อนข้างที่จะสูงพอเขาเริ่มซึมแล้วเขาก็เริ่มถ่ายเหลวแล้วเขาก็มีอาการอาเจียนร่วมแล้วเขาก็ไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลยอะค่ะผ่านไป2วันวันรุ่งขึ้นทางโรงพยาบาลก็ได้ติดต่อมาค่ะว่าน้องเขาเป็นไข้หัดแมวค่ะ
ในช่วงแรกนะครับอาการของน้องทับทิมเนี่ยเจ้าของบอกว่าแค่มีเหมือนกับอาการกินน้อยกินอาหารน้อยผิดปกติแค่นั้นเองแต่พอในวันต่อๆมาอีก2วันต่อมาเนี่ย อาการของน้องก็เริ่มชัดขึ้นครับผมน้องเริ่มแสดงอาการถ่ายเหลวเริ่มมีอาการอาเจียนซึ่งอาการพวกนี้นะครับจะเริ่มสงสัยในลักษณะของโรคไข้หัดแมว
ก็ตอนแรกที่รับน้องเข้ามานะคะน้องอะมีอาการป่วยก็คือเหมือนแบบน้องไอ แล้วก็มีแบบเหมือนมีเสมหะได้สักประมาณ1สัปดาห์ตอนที่รับน้องเข้ามา ก็ปรากฏว่าน้อง ติดเชื้อในปอดเป็นแบบเขาเรียกว่าโรคโคโรนาในสัตว์อะค่ะ สงสาร สงสารจังเลย
หลักๆตอนนั้นก็คือข้าวเหนียวเขามีภาวะเรื่องของหลอดลมฝอยอักเสบนะคะแล้วก็มีการติดเชื้อในปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยปกติเนี่ย สุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกอะค่ะเขาจะมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจอยู่แล้วเนาะยิ่งพอมันมีเรื่องของการอักเสบของหลอดลมแล้วก็มีการติดเชื้อในปอดเนี่ยยิ่งทำให้แบบอาการรุนแรงขึ้นนะคะร่วมกับว่าข้าวเหนียวเนี่ยเจอว่ามีการติดเชื้อพวกโคโรนาไวรัสด้วยใช่ก็เลยทำให้มีอาการทางเดินอาหารร่วมด้วยค่ะแบบท้องเสียอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หลักๆตอนนั้นก็คือเขาจะมีการได้รับออกซิเจนนะคะอยู่ในกรงแล้วก็มีออกซิเจน fill ให้นะคะแล้วก็มีการให้ยาเป็นการพ่นละอองฝอยนะคะมีการใช้ยาปฏิชีวนะค่ะมีการให้น้ำเกลือ เข้าทางเส้นเลือดค่ะ
ปัญหาของน้องทับทิมหลักๆนะครับในช่วงระยะแรกของการรักษาก็คือภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดเราพบว่าน้องเขามีภาวะโลหิตจางแทรกซ้อนจะต้องเหมือนกับรักษาภาวะโลหิตจางโดยการถ่ายเลือดด้วยครับผม
ก็อย่างของซุปก็คือผ่าตัดค่ะทำการผ่าตัดเพราะมันมีการอุดตันของทางเดินปัสสาวะแล้วก็ต้องทำการเอานิ่วออกค่ะแล้วก็ปรากฏว่าของซุปเนี่ยก็คือเขาเจอทั้งในไตนะคะเจอทั้งในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ในท่อทางเดินในท่อปัสสาวะด้วยก็ต้องมีการผ่าตัดสองอย่างหนึ่งก็คือเอาตัวนิ่วในกระเพาะปัสสาวะออกค่ะแล้วก็ทำการเปิดรูปัสสาวะใหม่ค่ะ
ความเจ็บป่วยเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ผมว่ามีความทุกข์ทรมานเหมือนกัน เราเวียนหัวเอ้ย สัตว์ก็ต้องเวียนหัวไม่ทรมานไม่อยากจะลุกอะเราไปผ่าตัด ตายละเราจะฟื้นไหมก็ความรู้สึกเดียวกับเจ้าของสัตว์หรือตัวสัตว์เองเขาอาจจะคิดอยู่แต่เขาบอกเราไม่ได้พอเรารู้สึกเหมือนที่สัตว์รู้สึกอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์อะที่เทียบเท่ากับคนอะสามารถจัดหาอะไรได้เราก็ควรจะจัดหาให้เขาไปตัวห้องเนี่ยเป็นห้องที่เขาเรียกว่าเป็นคลีนรูม ระดับ1 ต่อ 10,000 พวกนี้เนี่ยเป็นคลีนรูมที่ใช้ในการผ่าตัดของคนที่เป็นระดับมาตรฐานเป็นมาตรฐานเลยที่เราต้องเริ่มต้นด้วยระดับนี้นะครับ2มีเครื่องเฝ้าระวังสัญญาณชีพขณะผ่าตัดเราก็ใช้ของคนนี่แหละครับมันก็เอามาดูได้หลายค่าด้วยนะครับแล้วก็มีตั้งแต่เรื่องของปกป้องเรื่องของความอบอุ่นในร่างกายไม่ให้เขามีความ สูญเสียความร้อนขณะผ่าตัดไป มีทีมแพทย์ที่จะมีอย่างน้อยต้องมีหมอดมยาด้วยมีสัตวแพทย์ในการเขาเรียกว่าหมอวางยาหมอดมยาปัจจุบันนี้ก็ จะมีหมอผ่าหมอวางยาหมอดมยามีพยาบาลห้องผ่าตัด อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราใช้เราก็ต้องเลือกใช้ที่มันมีคุณภาพดีที่สุดดังนั้นทุกอย่างที่เราทำมาเราเขาเรียกอะไรสิ่งมีชีวิตอะ ก็อย่าเอาเปรียบเขามากกว่า ผมว่าเรามีทีมแพทย์ ที่ทุกคนเข้าใจว่าปลายทางของการรักษาเราต้องการทำเพื่ออะไรและเรามีทีมแพทย์ที่เข้าใจว่าเรารักษาเนี่ยเราเห็นเขาเป็นคนคนหนึ่ง
คือบ้านพี่เนี่ยเลี้ยงหมามาตลอดตั้งแต่รุ่นปู่สิ่งที่มาคู่กับการเลี้ยงหมาคือโรงพยาบาลสัตว์ คุณหมอขจรศักดิ์คุณหมอใหญ่ที่โรงพยาบาลนะครับตอนนั้นท่านจบใหม่ๆท่านมาเปิดครั้งแรกเนี่ยมีแค่คุณหมอขจรศักดิ์คนเดียว ทุกครั้งที่มีการฉีดวัคซีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะรับคุณหมอมาที่บ้านเพื่อจะมาหาเพราะหมาที่บ้านพี่เนี่ยตัวเป็นโต ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับคุณหมอที่คลินิกคุณหมอปิดคลินิกซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่มาที่บ้าน น่ะพี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย หมออย่างนี้สิ นี่มันใช่ดิ ในฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยพี่ก็ดูไม่ค่อยเป็นนะฟิล์มเอ็กซเรย์แต่คุณหมอนิวก็พยายามจะอธิบายว่า มันมี 2-3 ก้อนนะพี่ป้อมันอยู่ตรงเนี้ยพี่ก็ถามว่าเราจะต้องทำยังไงคุณหมอนิวก็บอกว่า หนูจะดันกลับไปที่กระเพาะปัสสาวะ
คุณหมอก็เลยแจ้งว่าให้ admit ที่โรงพยาบาลน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าน้องกลับมาน้องก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำน้องก็จะขาดสารอาหารค่ะก็เลยให้น้อง admit แล้วก็ให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเลยอะค่ะ
ตอนแรกก็ตกใจอยู่เพราะว่า ไม่เคยจะได้รักษาแบบ ขนาดตัวเองยังไม่เคยได้รักษาแบบเยอะขนาดนี้ใช่ค่ะแต่ก็ เรารักเขามากเลยค่ะต่อให้ยอมเสียแค่ไหนก็ยอม
ถ้าตรงเนี้ยเราเชื่อในฝีมือคุณหมอพอสมควรว่าคุณหมอจะทำให้น้องกลับมาแข็งแรงได้เราก็พร้อมที่จะ ชำระค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ว่าจะเท่าไหร่อะค่ะก็คือให้คุณหมอสู้สุดทางแล้วเราก็จะสู้สุดทางเหมือนกันค่ะเอาให้แบบว่าสุดไปเลยทางใดทางหนึ่งอะค่ะยังไงน้องก็ต้องหายเรามั่นใจในตัวคุณหมอมากๆ
ฉันยอมจ่ายเงิน ในปริมาณที่อาจจะมากกว่า เพราะอะไรหมาพูดไม่ได้นะ บุคลากรทางการแพทย์ต้องทำการวินิจฉัยเองนะ หมาไม่ได้มาบอกนะว่าหมอครับผมเจ็บตับการรักษามันยาก กว่ารักษาคนนี่ความคิดพี่นะพี่ไม่ใช่หมอเนาะแต่พี่ก็มองดูว่าเฮ้ย มันยากกว่าคนนะ
ก็ทำใจแล้วว่า น้องเขาคงไปอะค่ะคงจะไม่อยากแบบไม่อยากจะสู้ต่อแล้วเพราะน้องเขาก็คงสู้มาเต็มที่ที่เขาจะสู้ไหวแล้วอะค่ะ
เป็นกังวลในใจใช่ค่ะกลัวว่าน้องจะแบบอยู่กับเราได้ไม่นาน
นึกภาพออกไหมว่า คนที่เรารักอ่ะ อยู่ในห้องผ่าตัดอ่ะแล้วต้องวิสัญญีเนี่ยต้องวางยาเนี่ย เหมือนคนอ่ะ โอกาสเสี่ยงมันสูงเสี่ยงตรงไหนเสี่ยงตรงที่ว่าหัวใจจะหยุดเต้นไหม ถ้าระดับการเต้นของหัวใจซูเปอร์ผิดปกติเขาจะหยุดทันที จนคุณหมอนิวโทรมา ตอนนั้นคุณหมอนิวเสียงเพราะมากสำหรับพี่ พี่ป้อ ผ่าตัดซูเปอร์เสร็จแล้ว ทุกอย่างโอเคค่ะ มัน พี่ร้องไห้ได้ไหม คือมัน บอกไม่ถูกนะว่าบางที เรารักมันอะ ไม่ใช่แค่ชีวิตใหม่ของซูเปอร์นะ มันเป็นชีวิตใหม่ของพี่ด้วย มันเป็นชีวิตใหม่ของแม่พี่ด้วย
ดีใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกดีกับโรงพยาบาลนี้มากๆค่ะแล้วก็คุณหมอที่ทุ่มเทตรงนี้ให้กับแมวของเราแล้วก็ดูแลแมวของเราอย่างเต็มที่
ดีใจที่น้องหายมา เป็นปกติใช่ค่ะรู้สึกดีใจมากๆแบบอธิบายไม่ถูกเลยค่ะ อยากจะขอบคุณโรงพยาบาลขอบคุณคุณหมอพี่ๆทุกคนที่ดูแลแล้วก็รักษาน้องจนน้องหายขาดได้ทุกวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คือสิ่งมีชีวิตอะเรามองว่าเขาเจ็บเราก็เจ็บเป็นอะ เราเห็นเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เรามีหน้าที่ต้องดูแลมันก็เหมือนกับว่าที่เรารักษาลูกคนคนหนึ่งของผู้ปกครองคนหนึ่งที่เขามีลูกเราก็ต้องการให้เขามีความสบายใจไว้ใจอะ
ความสำคัญของสัตว์เลี้ยงแต่ละคน มันตีค่าไม่เท่ากันบางคน สุนัขตัวหนึ่งแค่สัตว์เลี้ยง แค่สัตว์เลี้ยงนะ แต่สำหรับเรา มันคือน้อง มันคือสมาชิกในครอบครัว
ผมเข้าใจเลยว่าทำไม ลูกค้าถึงแบบ ทำเบาๆนะหมอทำอะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีเราจับแล้วสัตว์เขาดิ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องเงี้ยเขารีบวิ่งเข้ามาดูเกิดอะไรขึ้นก็เหมือนเราครับผมว่าด้วยความรักและผูกพันนะครับ
มันคือศูนย์รวม ของคนในครอบครัวที่สามารถมารวมกันได้เพราะ เนี่ย สิ่งที่คนที่ไม่เข้าใจเขาเรียกว่าเดรัจฉานนะ แต่จริงมันไม่ใช่นะ มันคือสิ่งสำคัญในครอบครัวนะเรายอมที่จะทุกสิ่งทุกอย่าง เราทำให้มันได้เราจะทำ
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูแลสัตว์พวกนี้เราก็อยากจะให้มีความ เป็นคนเป็นมนุษย์ที่ดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าเดิมครับ